กลับมากันอีกแล้วกับ Minecraft นะครับอยู่กับผม นาย Channel นะครับ ก็ โอ้จะมืดแล้ว ยังไงดี เฮ้ย เหลือกู เอ้ย เอ้ย โอเค เข้าบ้าน โอเค โอ้ หนีกัน ปิด เอาไงอะ ดูไม่ปิดครับ ผมว่าวงจรพังอะ ชิป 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 เดี๋ยวนะครับ วงจรมีปัญหาครับท่านผู้ชม ประตูไม่ยอมปิดครับ จะมืดแล้วด้วยสิ ยังไงเนี่ย ประตูเหล็กไม่ยอมปิดว่ะ เป็นไรอะ แป๊บนะครับ โอ้ยเซ็งว่ะ ไม่เป็นไร เข้าทางลับก็ได้ เฮ้ย ซอมบี้มาเด้อ โอ้โห มายังโหด ใจเย็น ให้เราได้เข้าบ้านก่อน มันไม่ใจเย็นนะ มันใจห้อน โอเคครับ แค่นี้ก็อยู่รอดปลอดภัย ไป แอบสร้างทางลับไว้ โอ้เร็วมาก โอเค เอาตรงๆครับ ประตูลับพังนะครับ ประตูรหัสพัง เดี๋ยวแก้ทีหลัง เปลี่ยนเป็นเพจแทนก็ได้ เพจน่าจะดีกว่า creeper อยู่นู่น ขึ้นไปสอยมันดีกว่า อันนี้เผาอะไรไว้ เผาเหล็ก เยี่ยมเยี่ยม จริงๆใส่ไปก็ได้นะ ไม่ได้ทำอะไรไว้อยู่ โป๊ะเชะ โอเคของมีอะไรบ้างเนี่ย เต็ม เวน โอ้ ของเต็มสวัสดีแมว สองตัว ปลอดภัย อ้าว พลังงานแสงอาทิตย์ดับไปแล้วนะครับ แผงโซลาร์เซลล์ โอ้โห มึงจะเอาเอ้ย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 อย่า อย่าอย่า อย่าอย่า น้ามากเดินครับ กับดักหน้าเดินรู้จักเดิน หล่นลงไปคือตายห่านะครับ คือไม่รอดแน่นอน ครับข้าว เยี่ยม เอาไว้รับประแดก อาจจะมีคำหยาบ โอ้ fucking แล้ว fuck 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 เข้าบ้านกันครับไม่ปลอดภัยครับ ในบ้านปลอดภัยที่สุดนะครับ เชื่อผมข้างนอกมีตัวเฮ่ครับมันดึงเข้ามาเราอย่าไปไฟกับมันเนี่ย creeper มาอีกครับท่านผู้ชม เชื่อผมในบ้านปลอดภัยสุด แล้วแบบปรับแบบ hard อยู่ชิดมุม เอ้ยอะไรอะไร อะไรเป๊ะๆใครโดนกับดักว่ายังไง อะไรไม่เข้าใจเอโลโอดิ กิมากานุตัวละเก คืนนี้ผมว่าผมจะไม่นอนหลับนะ จะไม่นอนนะจ๊ะ เรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่ง ลงมา เผาป่า เยี่ยม ริวจะไม่ยุ่ง ว่ากับดักแม่งโดนเล่นแล้วแน่ อุ้ยมองไม่เห็น เสียใจจังอะมองไม่ มีแต่บนหลังคานั้น ที่จะเห็น ก็สวยไหม อุ้ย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  อุ้ย ผมว่าผมนอนเซฟมั่งดีกว่า ไม่ค่อยได้นอน ปรับตื่นเช้ามาพบกับ ยาม แสงอรุณ เปิดจ้า รับวันใหม่ แสงอาทิตย์มาแล้ว กุด เรียบร้อยครับมีคนเหยียบ ก็ เราจะเป็น บางพระจันทร์ บางพระจันทร์มิอาจยืนอยู่ เฮ้ยมึงอ่ะมานี่มานี่มึงอ่ะ มึงอ่ะยังไงมึงอ่ะ จุดไฟครับ ตายปะวะ อุ๊ยเชี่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 ย ไม่ตาย บึ้ม มันจะบึ้มมันจะบึ้มมันจะบึ้ม คือมันต้องใจเย็นไง มันต้องใจเย็นนะท่านผู้ชม มีขนมปังงูๆนะครับ เข้าไปในถ้ำโอ้ มืดอรุณจ้ะ ท็อตไม่มีติดตัวอีก กู ผม เอ้ย ผมว่าผมคราฟเพจกันเดียวเนี่ยประตูจะได้ปิด โอ้โชคดีนะเนี่ยมีกล่องคราฟตรงนี้ กูเคยทำที่เหรอวะ เหมือนกัน คราฟเพจมาอัน โอเค ลุย โอเค very good ว้าว ใจเย็นนะท่านผู้ชม เฮ้ยแล้วผมจะไฟมาเลยวะ ของครบกัน มันอยู่ไหนมันอยู่นู่น เล่นมาก เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว เตรียมเตรียมเตรียม เตรียมเตรียมล่อแม่งเลยล่อแม่งเลย ล่อแม่งมึงเอาไงอะฮะ มองตาแล้วออกมาดิ มาดิมาดิมาดิ มาดิ มาตามมาถึงนะ ไม่ต้องห่วง ไงยังไงมึงอะ อุ๊ยมันหายไปแล้วโอ๊ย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  อย่าครับอย่าครับ เดิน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  มานี่มึงอะอย่าให้กูต้องวิ่งหลาย อย่าให้กูต้องวิ่งหลาย หายไปใส่ ฮะฮัลโหล ฮัลโหล โหตุ๊ดนี่ว่ะมึงออกมาดิ มันอยู่ใส่วะ ฆ่ามึงอะ โอ้ยปิดมันแป๊บ เพื่อเป็นการ แสดงกิริยาท่าทางที่ไม่ดี มึงว่าหายหายกูก็สู้ไม่ได้สิมึงอย่าหนีอ่ะ ลูกนั้น เจ็ดนะจ๊ะ ไก่ครับ ไก่กูก็ยิงธนู มึงตาย เยี่ยม กับดักน้ำอย่า จังหวะนี้ อย่าได้รีรอ Nether ไป Nether วะ Nether ไป Nether หน่อย จะหลุดไหมเนี่ย ไม่หลุดนะ ถ้าหลุดก็จบ คลิปนะจ๊ะ ไม่มีไฟแช็กไปด้วย เสียวว่าไม่มีไฟแช็กไปด้วย เดี๋ยว เสียวเลย ไฟแช็กไม่มีหรอก ไม่รู้ไม่ไปดีกว่าไม่มีไฟ จะมาโยนของ ลองอุปกรณ์จะทำงานหรือเปล่า อุ้ย อุ้ย เจ้านะ สุดยอด อุ้ย อุ้ย โอ้ถูก นี่ดูมันใช่ไหมอดไป ไม่นะ เยียบเย้ย วาย TNT บุ๋ม บุ๋มลงไปเลยอ่ะ นี่จัง ขอน บุ๋มลงไปเลยฮะ โอ้ย เราจะแจงวางกับดักก่อนนะจ๊ะ กับดักกับดักอุ๊ย เสียงเฮียอะไร เอ้ย เสียงอะไรนะจ๊ะ ปิดมอนก่อนเลยเนี่ย หายขาดซอยกัน เราต้องซอยนะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะต้องทำเสียงด้วยนะจ๊ะ นะจ๊ะ โอ้ รู้สึกเลยก็วางผิด เฮ้ยวิ่งยาว วิ่งไปตรงนู้น ตรงกล่อง สงสัยว่ากล่องมาได้ไงผมเนี่ยแหละเป็นคนสร้างมัน ไป ลุย เย้ย ต้องใจเย็นๆกันเธอเรา เสาไปทำไม เอ๊ะ เสียงมันแปลกๆนะ ไอ้วัวบ้า มึงแกรู้ไหมว่าการ ทำกับดัก TNT มันยากแค่ไหน แกไม่รู้หรอกฉันรู้ นี่วัวบ้า วัวของสาวมึงอะ อ้าว ฟักกิ้งเดทละมึง โอเคขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ